พิมพ์ เย็นนี้ไปกินข้าวที่บ้านของเรานะ พัดทำอาหารอิตาเลียนน่ะ เสียงสดใสของแยมดังขึ้น พร้อมกับการสะกิดเบาๆที่แขนของเธอ พิมพ์หันไปยิ้มให้ แม้จะรู้ตัวว่าเหนื่อยล้าจากงานมาทั้งวัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ลงด้วยน้ำเสียงที่ออดอ้อนแบบนั้นของแยม แค่ฟังชื่อเมนูก็หิวแล้วน่ะ พิมพ์ตอบพลางยิ้ม แต่แน่ใจนะว่าผัวเธอไม่ว่าอะไรน่ะ พัดเหรอ เขาน่ะอยากให้มีเพื่อนไปกินที่บ้านเยอะๆด้วยซ้ำไป จะได้ไม่ต้องกินกันสองคนเบื่อๆน่ะ แยมพูดเหมือนไม่มีอะไร แต่พิมพ์รู้ดีว่าเธอพูดถึงสามีด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความรักล้นๆทุกครั้งเลย พัดสามีแยมเป็นชื่อที่เธอได้ยินมาตลอดตั้งแต่รู้จักกัน แต่พิมพ์ยังไม่เคยเจอตัวจริงสักที จนกระทั่งเย็นวันนั้น บ้านสองชั้นสไตล์อบอุ่น มีกลิ่นหอมของซอสและเนยลอยมาตั้งแต่หน้าประตูบ้าน พิมพ์มาแล้วจ้า แยมร้องเรียกคนในครัว ก่อนจะถอดรองเท้าแล้วก็พาเพื่อนเข้าบ้าน พิมพ์เดินตามเข้าไป กลิ่นหอมของมะเขือเทศกับเครื่องเทศทำให้ท้องของเธอร้องขึ้นมาทันที และในครัวนั่นเอง เธอได้พบกับพัดตัวจริง ชายหนุ่มในชุดเสื้อยืดสีขาวธรรมดาธรรมดา พับแขนเสื้อขึ้นจนเห็นท่อนแขนแข็งแรง ผ้ากันเปื้อนผูกหลวมๆ เขากำลังคลุกพาสต้ากับซอสในกระทะอย่างตั้งอกตั้งใจ เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มสุภาพ สวัสดีครับ พิมพ์ใช่ไหมล่ะครับเนี่ย น้ำเสียงของเขานุ่มลึก จนพิมพ์รู้สึกเหมือนจังหวะหัวใจเปลี่ยนไปหนึ่งจังหวะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้เจอกันนะคะ พิมพ์ตอบ ทั้งที่พยายามตั้งสติไม่ให้เผลอจ้องเขานานเกินไป เดี๋ยวจะดูน่าเกลียด ช่วยจัดจานให้หน่อยได้ไหมล่ะครับ แยมบอกว่าคุณน่ะเก่งเรื่องการจัดจาน หา แยมไปพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พิมพ์หัวเราะเขินๆ แต่ก็ยอมเดินเข้าไปใกล้โต๊ะ มือของพัดส่งตะหลิวให้เธอในระยะประชิด ใกล้จนพิมพ์ได้กลิ่นแชมพูอ่อนๆจากตัวของเขา เขาไม่ได้มองเธอแบบพิเศษอะไรเลย แต่นั่นแหละที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆ คนบางคนไม่ต้องพยายามทำให้มีเสน่ห์ แต่กลับมีจนเธออยากจะเบือนสายตาหนี นี่ถ้าแยมไม่บอกว่าแต่งงานแล้ว ฉันคงนึกว่าคุณเป็นเชฟดังใน ยูทูบ แน่ๆ พิมพ์แซวเบาๆ แยมเดินเข้ามาทันได้ยินพอดี พูดดีไป เดี๋ยวพัดก็ลอยหรอก พัดหัวเราะเบาๆ ถ้าลอยได้จะบินไปซื้อไวน์เลยนะครับเนี่ย เขาพูดแล้วก็หันหลังไปหยิบขวดไวน์ที่แช่ไว้ในตู้เย็น พิมพ์แอบกลืนน้ำลาย เธอไม่ใช่คนหวั่นไหวอะไรง่ายๆ กับผู้ชายมีเจ้าของ แต่เธอจะโกหกตัวเองไปทำไม ว่าเธอไม่ได้เอิ่มรู้สึกอะไรบางอย่างกับผู้ชายตรงหน้า แม้รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือผัวของเพื่อน คืนนั้นอาหารอร่อย การพูดคุยเบาๆ และเสียงหัวเราะของแยมทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น แต่กลับเป็นภาพของพัดในครัว ที่ติดอยู่ในใจของพิมพ์มากที่สุดในคืนนั้น หลังจากวันนั้น แยมก็ชวนพิมพ์ไปกินข้าวที่บ้านบ่อยครั้งขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าพัดทำอาหารเก่ง แต่เพราะว่าเธอรู้ว่าพิมพ์ไม่มีครอบครัวอยู่ในเมืองนี้ และมื้อเย็นในบ้านของเธอก็กลายเป็นที่พึ่งทางใจของเพื่อนสาวคนนี้ไปโดยปริยาย และแน่นอนว่าภาพผู้ชายในครัวก็เริ่มกลายเป็นภาพที่คุ้นตา พิมพ์ ช่วยชิมน้ำซุปหน่อยได้ไหมล่ะครับ เสียงของพัดมาจากหน้าเตา พร้อมกับทัพพีที่ยื่นมาตรงหน้าของเธอ พิมพ์รับมันอย่างระวังก่อนจะเป่าลมเบาๆ แล้วแตะปลายลิ้นลงไป อืม ขาดนิดเดียวเอง เกลือเหรอ ความรักมั้งคะ เธอพูดพลางหัวเราะกลบเกลื่อน ใจเต้นไปแล้วหนึ่งจังหวะ เพราะจู่ๆสายตาของพัดก็จับจ้องเธอแบบแน่นิ่งไปชั่ววินาที งั้นต้องให้แยมเติมแล้วล่ะ เขาตอบยิ้มยิ้มก่อนจะหันไปที่เตา ช่วงนั้นพิมพ์เริ่มรู้ตัวว่าเธอรอคอยเย็นวันศุกร์ วันที่แยมมักชวนเธอไปกินข้าว บางครั้งแยมก็ติดงาน ก็จะมีแค่เธอกับพัดอยู่ในครัวสองคน แต่ก็เป็นเพียงแค่การแบ่งหน้าที่ทำอาหาร เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกันทั่วไป คุณนี่สับหอมใหญ่ได้ไม่ร้องเลยนะ ฉันก็แค่ไม่อยากให้ใครเห็นว่าตัวเองอ่อนไหวง่ายนะคะ พิมพ์ตอบ พร้อมทั้งแอบรู้สึกว่าเขาเองก็ดูเหมือนเป็นคนแบบนั้น ไม่พูดเยอะ ไม่แสดงอารมณ์ แต่ลึกๆข้างในเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ วันหนึ่ง ขณะที่แยมไม่อยู่ พัดทำอาหารไทย พิมพ์จำได้ว่าตัวเองถอดต่างหูออก แล้วก็วางไว้ข้างๆอ่างล้างจาน เพราะว่ามันเกะกะ และตอนกลับบ้าน เธอลืมมันไว้ วันรุ่งขึ้นในออฟฟิศ เธอเปิดกล่องข้าวกลางวันที่แยมยื่นให้ ข้างในคือแกงเขียวหวานที่พัดทำ และต่างหูของเธอใส่อย่างเรียบร้อยในกล่องเล็กๆ มีโน้ตแปะไว้ เขียนด้วยลายมือเรียบๆ ลืมไว้ที่ครัวนะครับ พัด เธอยิ้มกับตัวเองทั้งวัน โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า แค่ของเล็กๆ และกระดาษแผ่นหนึ่ง ก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงแค่ไหน พิมพ์ไม่เคยข้ามเส้น ไม่เคยคิดทำร้ายแยม แต่เธอก็ไม่กล้าปฏิเสธว่า ในหัวใจของเธอมีบางมุมเล็กๆ ที่ซ่อนไว้เพื่อผู้ชายคนนี้ ในครัวที่มีกลิ่นอาหาร ในรอยยิ้มบางๆ และในความเงียบที่ไม่อึดอัด เขาไม่เคยรู้เลย และเธอเองก็ไม่เคยคิดที่จะให้เขารู้ จนกระทั่ง ห้าปีต่อมา บ้านหลังนั้นไม่มีกลิ่นอาหารอีกต่อไป ไม่มีแยมที่ยิ้มตาโตเหมือนเดิม และไม่มีใครรู้ว่าหัวใจของพิมพ์ยังจำได้ทุกฉากในครัวนั้น เหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง เสียงสวดอภิธรรมแว่วดังท่ามกลางสายฝนปรอยๆ ร่มสีดำในมือของพิมพ์สั่นนิดๆ ตามแรงลมเย็น เธอยืนมองรูปถ่ายของแยมที่ตั้งอยู่ที่หน้าโลงศพ สีหน้าที่ยังดูสดใสเหมือนวันสุดท้ายที่พวกเขากินข้าวด้วยกัน เมื่อหลายเดือนก่อน เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าแยมจะจากไปเร็วขนาดนี้ ยังเหมือนฝันเลยใช่ไหม เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆพิมพ์ พิมพ์ก็หันไป พัดยืนอยู่ตรงนั้น ใต้ร่มคันเดียวกัน ดวงตาค้ำลึก ร่างกายดูผายผอมไปมากกว่าครั้งสุดท้ายที่พบเจอกัน เหมือนฝันร้ายน่ะ พิมพ์ตอบเบาๆ แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ หลังจบพิธี ทุกคนก็เริ่มทยอยกลับ เหลือเพียงพิมพ์ที่ยังอยู่ช่วยเก็บดอกไม้ ถ้วยน้ำ และล้างแก้วชาในครัวของศาลา ฝนตกหนักอีกครั้งตอนสามทุ่ม รถที่เธอนั่งมาก็ขับกลับไปก่อนแล้ว เพราะคิดว่าเธอมากับญาติ อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวไม่ปลอดภัยน่ะ พัดเอ่ยขึ้น ขณะที่ยื่นผ้าขนหนูมาให้กับพิมพ์ เช็ดผมที่เปียกฝน ไปพักที่บ้านก่อนเถอะ ถ้าไม่รังเกียจนะ พิมพ์พยักหน้าเบาๆ ไม่มีแรงจะเกี่ยงงอน เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน และใจก็ยังวูบไหวกับภาพของแยมในกรอบรูปอยู่เลย บ้านหลังเดิมเงียบอย่างน่ากลัว ไม่มีเสียงหัวเราะของแยม ไม่มีหม้อแกงบนเตา ไม่มีเสียงช้อนกระทบจาน จะดื่มไหม พัดถาม พิมพ์พยักหน้า เขาเปิดไวน์แดงขวดเก่า รินใส่แก้วเงียบๆ แยมชอบไวน์ขวดนี้ พัดพูดทั้งที่ยังไม่ทันจิบ จำได้ ว่าเธอเคยบอกว่ามันเหมือนรสเปรี้ยวๆ ที่ทำให้คิดถึงชีวิตดี ความเงียบเข้ามาครอบงำไปพักใหญ่ พิมพ์ เธอเป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่แยมรักมากนะ แล้วพัดล่ะ พิมพ์ถามทั้งๆที่เสียงแผ่วลงอย่างไม่รู้ตัว เธอรักเขามากไหม พัดเงียบ มือบีบแก้วไวน์แน่น มาก จนผมไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อยังไง โดยไม่มีเธอน่ะ พิมพ์วางแก้วลง เธอไม่ได้พูดอะไร เธอแค่ขยับเข้าไปใกล้เขา วางมือลงบนหลังมือของเขาเบาๆ แล้วเขาก็ร้องไห้ ร้องอย่างไม่อาย เหมือนคนที่เก็บทุกอย่างไว้จนไม่ไหวแล้ว พิมพ์ดึงเขาเข้ามากอด ไม่ใช่กอดด้วยความรัก แต่ด้วยความเข้าใจ ความโศกเศร้า ความว่างเปล่า ที่เธอเองก็รู้สึกได้ ไวน์หมดขวด น้ำตาเปื้อนเสื้อ และห้องครัวที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นอาหาร ตอนนี้มีเพียงแค่เสียงลมหายใจสั่นๆ ของสองคนที่ไม่เหลือใคร คืนนั้นไม่มีใครตั้งใจ ไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะเลยเถิด แต่มันก็เกิดขึ้นในความเงียบ ในความเศร้า ในความเมา และในความคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยเป็นศูนย์กลางของคนทั้งสอง เสียงนกในสวนยังร้องเหมือนทุกเช้า แต่สำหรับพิมพ์แล้ว เช้านี้ไม่เหมือนทุกวันเลยสักนิด เธอลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ แสงแดดลอดผ่านม่านบางๆเข้ามาในห้องนอนแขก ที่เมื่อคืนนี้ไม่ได้เปิดไฟ เสื้อของเธอวางพาดอยู่ที่ปลายเตียง ความรู้สึกเจ็บหนึบบางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่ตามร่างกายของเธอ ไม่ใช่แค่เพราะแอลกอฮอล์หรือแรงกอดเมื่อคืนนี้ แต่มันคือความจริงที่ย้อนกลับมาในหัวว่า เธอทำอะไรลงไป เธอลุกขึ้นช้าๆ สวมเสื้อยืดของตัวเอง เดินเท้าเปล่าออกจากห้อง กลิ่นกาแฟหอมจางๆลอยมา เธอเจอพัดอยู่ในครัว ที่เดิมที่เคยมีเสียงหัวเราะของแยม ที่เคยมีเธอเป็นแขกของบ้าน ไม่ใช่แบบนี้สิ เขาหันมามองเธอ ดวงตาแดงนิดๆ จากการนอนไม่พอ หรือว่าร้องไห้ตลอดทั้งคืน เธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มือของเขาวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะ ก่อนจะพูดแผ่วๆ ขอโทษนะ พิมพ์เงียบ เธอไม่รู้จะตอบว่าอะไรดี น้ำตาไหลลงแก้มของเธอโดยที่ไม่ทันรู้ตัว ฉันเองก็ขอโทษน่ะ เธอพูดเบาๆ ก่อนจะฝืนยิ้ม เราเมา เราเสียใจ เราแค่เหงาใช่ไหม พัดไม่ได้ตอบทันที เขาเทกาแฟใส่แก้วอีกใบ เดินมาให้เธอ เธอรับมันไว้โดยที่ไม่กล้ามองหน้าของเขา ทั้งครัวเงียบอยู่นาน กระทั่งเขาพูดออกมา แยมรักเธอมากนะ พิมพ์กำถ้วยในมือแน่น น้ำตารินอีกครั้ง หนักกว่าเมื่อกี้นี่อีก มันคือความรู้สึกผิด คือความสับสน และคือความกลัวว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากนั้นพิมพ์ก็ขอตัวกลับ โดยที่ไม่ได้แตะอาหารเช้า เธอนั่งอยู่ในรถ นิ่งนานก่อนจะสตาร์ท ขณะที่มองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกมองหลัง เธอถามกับตัวเองว่า แล้วเราจะยังเจอกันในฐานะอะไรได้อีกเนี่ย แต่เธอไม่รู้เลยว่าพัดเองก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านนานเท่ากัน มองรถของเธอที่ขับหายไปจนลับสายตา พร้อมกับถามตัวเองว่า ถ้าจะขอให้เธออยู่ต่อ เรามีสิทธินั้นหรือเปล่า สองเดือนหลังจากวันงาน พิมพ์ใช้ชีวิตกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่าง หรือเธอก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น ทำงาน ตอบอีเมล นัดลูกค้า กลับบ้าน นั่งมองมือถือที่ไม่มีข้อความใหม่จากเขา พัดเองก็เงียบไป ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีข้อความ ไม่มีแม้แต่คำว่าสบายดีไหม แต่พิมพ์ก็ไม่กล้าทักไปก่อน เพราะเธอกลัวคำถามหนึ่ง เราควรพูดถึงคืนนั้นกันไหม วันหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝน เสียงข้อความไลน์สั้นๆ เด้งขึ้นมา พัด วันนี้ฝนตกแรงเลย พิมพ์อ่านมันอยู่เกือบสิบนาที ก่อนจะพิมพ์กลับไปว่า ใช่ เหมือนคืนนั้นเลย เขาไม่ตอบ เธอก็ไม่ได้ถามต่อ แต่แค่การที่เขาทักมา มันก็ทำให้เธอรู้ว่า เขายังอยู่ อีกสองสัปดาห์ต่อมา พิมพ์ได้รับพัสดุเล็กๆ ในนั้นมีกล่องใส่ขวดน้ำมันมะกอกเล็กๆ แบบโฮมเมด และกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือของพัด พิมพ์ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ น้ำมันขวดเนี้ย แยมเคยชอบใช้ตอนทำพาสต้า ลองทำตามสูตรเดิมดู ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนเดิมไหม แต่เธอลองดูได้นะ พิมพ์นั่งอ่านอยู่เงียบๆ ในน้ำตาเงียบๆ ที่ไหลไม่ยอมหยุด มันไม่ใช่ความเศร้า แต่มันคือความอ่อนไหวของอะไรบางอย่างที่เธอพยายามหลบมาตลอด คืนนั้นพิมพ์ต้มพาสต้าใส่น้ำมันมะกอกขวดนั้น วางจานไว้ตรงข้ามเก้าอี้ว่าง ก่อนจะยิ้มเบาๆ เธอไม่ได้พูดกับใคร แต่เธอรู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว คนที่เคยนั่งตรงข้ามกับเธอในครัว จะกลับมานั่งตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขากล้า และถ้าเธอกล้าเหมือนกัน พิมพ์จอดรถที่หน้าบ้านหลังเดิม หลังคาสีเทา ต้นลีลาวดีที่แยมเคยเล่าว่า เธอปลูกเองกับมือ ยังคงบาน รับฝน ประตูรั้วเปิดอ้าไว้อยู่แล้ว พัดไม่ได้รู้ว่าเธอจะมา แต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาโดยที่ไม่บอก เป็นแม่ของแยมต่างหากที่โทรมาขอให้พิมพ์แวะมาเอาเสื้อผ้าบางชุดของแยมไปบริจาคแทน พัดเขาไม่กล้าทิ้งอะไรเลย แม่พูดผ่านโทรศัพท์เบาๆ แต่เธอเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของแยม เขาน่าจะยอมถ้าเป็นเธอไปเอา พิมพ์ก้าวเข้าไปในบ้าน ทุกอย่างแทบไม่เปลี่ยนไปจากวันงานศพเลย รูปของแยมยังอยู่ที่เดิม ถ้วยกาแฟบนชั้นยังมีคราบบางๆ เหมือนคนเคยใช้แต่ไม่ได้ล้าง เสียงประตูในครัวเปิดออก พัดเดินออกมาพอดิบพอดี เขาหยุดชะงักนิดหนึ่งก่อนจะฝืนยิ้มบางๆ แม่โทรหาเหรอ พิมพ์พยักหน้า เขาหลบตาเธอ เดินไปยกกล่องเสื้อผ้า เธอรับมันไว้เงียบๆ กล่องเบาแต่รู้สึกหนักในใจเหลือเกิน ขอบใจนะที่มาน่ะ พิมพ์ไม่ตอบ เธอหันมองรอบๆครัว ตรงเคาน์เตอร์ซ้ายยังมีกระทะวางคว่ำอยู่เลย ผ้ากันเปื้อนลายสก๊อตสีฟ้าที่แยมชอบแขวนไว้ มันก็ยังอยู่ เธอเอื้อมมือไปแตะเบาๆ แล้วก็หลุดหัวเราะ ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยเหรอ พัดถอนหายใจ กลัวเปลี่ยนแล้ว เธอจะหายไปจริงๆน่ะ เธอหันกลับมา สายตาของเขาตรงมาที่เธอ นิ่ง เศร้า และอ่อนโยนเกินจะหลบได้อีก คืนนั้น เขาพูดเบาๆ พิมพ์เบือนหน้าหนีทันที อย่าพูดเลยพัด เราทั้งคู่แค่เออแค่หลงทางในความเสียใจ เราไม่ได้ตั้งใจน่ะ แต่ฉันคิดถึงเธอนะ เขาพูดตัดบทขณะที่เดินเข้ามาใกล้เธอ ทุกวันฉันนึกถึงเธอ ทั้งน้ำตา ทั้งแววตา ทั้งรสพาสต้าที่เธอเคยชมว่าเค็มไปนิด แต่ก็กินเกลี้ยงน่ะ พิมพ์สั่น น้ำตาเอ่อคอ เธอเงยหน้าขึ้นสบสายตากับเขา มือที่เขาเอื้อมมาจับมือของเธอไว้ มันอุ่น ไม่ใช่ความเมา ไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นความรู้สึกที่ค้างคา แล้วพองตัวขึ้นมาเงียบๆ ตลอดสองเดือนที่ผ่านมา ฉันคิดถึงแยม พิมพ์พูดออกมาเบาๆ แต่ฉันก็คิดถึงนายด้วย นี่มันแย่ใช่ไหม พัดไม่ตอบ เขาดึงเธอเข้ามากอดแทน ช้าๆ แนบแน่น ในครัวหลังเดิม ในความเงียบที่ไม่มีใครต้องพูดอะไรอีกแล้ว มันไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่การแทนที่ใคร แต่เป็นการเดินต่อของหัวใจสองดวงที่หลงเหลือจากการสูญเสีย ไม่ใช่ด้วยคำพูดหวานๆ ไม่ใช่ความเร่าร้อน แต่ด้วยการอยู่ข้างกันอย่างเงียบๆ และการยอมรับว่าบางอย่างไม่อาจย้อนกลับไปได้ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่อาจเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกัน พิมไม่ได้กลับคืนนั้น พัดก็ไม่ได้ขอให้เธออยู่ และเธอก็ไม่ได้บอกว่าเธอจะไม่ไป ทุกอย่างเป็นไปโดยธรรมชาติ เงียบนิ่ง แต่ก็นุ่มนวล หลังจากกอดกันในครัว พวกเขาแยกย้ายไปคนละมุม แต่ก็ไม่ได้ไกลกันเกินไป พิมพ์นั่งอยู่บนโซฟากอดหมอนอิงแน่น พัดเดินหายเข้าไปในห้องเก็บของ แล้วกลับมาพร้อมกับผ้าห่มผืนบาง เธอหนาวง่ายเหมือนเดิมใช่ไหม เขายื่นผ้าให้ เธอพยักหน้าช้าๆ รับมันไว้โดยที่ไม่มองหน้าของเขา จะให้ฉันกลับก็ได้นะ เสียงพิมพ์เบาจนแทบไม่ได้ยิน ไม่นะ เขาสวน อยู่ก่อนเถอะ ฉันไม่ได้อยากให้เธอมาเพื่อเก็บกล่องพวกนั้นอย่างเดียวหรอก กลางดึกคืนนั้น พิมพ์ลืมตาขึ้นมา เธอไม่ได้ฝันร้าย แต่แค่ได้ยินเสียงคนเดินเบาๆในบ้าน เธอลุกขึ้นเดิน เดินตามเสียงไป เจอพัดอยู่ในครัวอีกครั้ง คนเดียวไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำตา แค่เขายืนอยู่ตรงเตาแก๊ส ต้มน้ำร้อน ฉันนอนไม่ค่อยหลับเวลาฝนตกน่ะ เขาพูดขึ้นก่อน พิมพ์ยิ้มจางๆ เดินเข้าไปยืนข้างๆกับเขา ฉันก็เหมือนกันเลย พวกเขานั่งข้างกันที่โต๊ะทานข้าว จิบชาร้อนๆกลางดึก เหมือนคนไม่เคยห่างหายจากกัน เงียบๆ แต่เต็มไปด้วยบทสนทนาในใจที่ไม่มีใครพูดออกมา เธอจำได้ไหม ครั้งแรกที่เราคุยกันในครัวนี้ พัดถาม พิมพ์หัวเราะเบาๆ แยมสั่งให้ฉันหั่นแครอท แต่ฉันหั่นบางจนละลายไปกับซุปน่ะ แล้วนายก็แซวฉันว่า คงเคยเข้าครัวแค่ต้มมาม่าน่ะ พัดยิ้ม ไม่จริง ฉันจำได้ว่าเธอน่ารักดีนะ ตอนที่งงๆ ใส่ผ้ากันเปื้อนกลับด้านด้วย เขาหัวเราะน้อยๆ วันนั้นแยมบอกว่า เธอคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอแน่ๆ เพราะว่าเธอยอมมาเรียนทำกับข้าวกับผัวของเพื่อน โดยไม่บ่นสักคำ พิมพ์เงียบไป เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง แต่หัวใจของเธอเต้นดังขึ้น เมื่อสายตาสบกัน พัดโน้มตัวเข้ามาใกล้เธอเล็กน้อย ไม่ได้จูบ ไม่ได้แตะต้อง แค่เพียงให้ลมหายใจของเขาเฉียดแก้มของเธอ เสียงของเขาต่ำแล้วก็ชัดเจน เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแทนที่ใคร แต่เริ่มในแบบที่เป็นเราน่ะ เธอไม่ได้ตอบในคืนนั้น แต่เช้าอีกวัน เธอก็ยังคงอยู่ที่เดิม ทำกาแฟให้เขา หยิบขนมปังขึ้นปิ้ง แล้วก็หันมายิ้ม จะสอนทำพาสต้าอีกครั้งได้ไหมล่ะคะ คุณพัด และนั่นคือคำตอบ วันนั้นฝนไม่ตก แดดอ่อนๆ ทาบลงบนโต๊ะกินข้าวในครัว พิมพ์กลับมาอีกครั้ง ด้วยของสดเต็มถุง เธอบอกว่าอยากลองทำพาสต้าด้วยตัวเอง และแน่นอนว่าเธอก็ยังใส่ผ้ากันเปื้อนกลับด้านเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ พัดแซวยิ้มยิ้ม พิมพ์ยิ้มรับ บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้ามันเป็นตัวของฉันเอง เขามองเธอเงียบๆนานกว่าที่ควรจะเป็น ก่อนจะหันกลับไปตั้งกระทะ กินกระเทียมผัดกับน้ำมันมะกอก ลอยคุ้ง มือของพิมพ์ค่อยๆ หั่นเห็ดทีละชิ้น เธอระวังมากกว่าครั้งก่อน แต่ก็ยังหั่นไม่เท่ากันอยู่ดี อย่าเพิ่งตัดสินนะ ฉันไม่ได้ถนัดด้านนี้น่ะ แต่เธอก็พยายาม และมันก็ดูดีนะ พัดตอบเบาๆ เมื่อเส้นพาสต้าใกล้สุกแล้ว เขาก็หันไปหยิบจาน แต่พิมพ์ยื่นมือไปหยิบพร้อมกัน มือของทั้งคู่แตะกันพอดี อุ่น นิ่ง แล้วต่างฝ่ายต่างชะงักไปเล็กน้อย พิมพ์ช้อนตาขึ้นมองเขา พัดก็จ้องมองเธออยู่ก่อนแล้ว ไม่มีใครพูดอะไร เธอแค่ปล่อยให้เขาเป็นคนถือจานไป แต่มือข้างที่ว่างของเธอกลับยังรู้สึกถึงสัมผัสเมื่อครู่อยู่ ช่วงบ่ายพวกเขานั่งกินขนมปังปิ้งกับกาแฟกันอีกครั้งบนโต๊ะชุดเดิม แต่ไม่ใช่ความรู้สึกเดิม ฉันเคยคิดว่าฉันจะไม่มีวันก้าวข้ามความรู้สึกผิดได้เลย พิมพ์เอ่ยขึ้นเบาๆ ที่แอบรู้สึกกับผัวเพื่อนตัวเอง แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยในตอนนั้น แต่ฉันก็เกลียดตัวเองที่เผลอมองนายในวันนั้นมากกว่าหนึ่งทีน่ะ พัดนิ่งไป แต่เขาไม่หลบตาเธอเลย ฉันก็เคยคิดว่าตัวเองแย่ที่รู้สึกปลอดภัยเวลาเธออยู่ใกล้น่ะ มากกว่าตอนอยู่กับแยมในช่วงสุดท้ายของชีวิต พิมพ์ชะงัก เธอไม่คิดว่าเขาจะกล้าพูดตรงๆแบบนี้ เธอคือคนที่ทำให้บ้านหลังนี้ยังรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ เขาว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแทนที่ใครนะ แต่มันคือการไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลังอีกต่อไป พิมพ์เงียบ มือข้างที่เคยแตะกันบนจานเมื่อเช้า เธอเอื้อมมาวางบนมือของเขาเบาๆ ครั้งนี้เธอเป็นฝ่ายแตะเขาก่อน ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะเธอเลือกแล้ว และพัดก็กุมมือของเธอตอบนิ่งๆ แต่แน่นพอที่จะให้รู้ว่าเขาก็เลือกเธอเหมือนกัน มือที่กุมกันในครัววันนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกอบอุ่น แต่มันคือสัญญาเงียบๆว่าเราจะไม่ปล่อยกันอีกแล้ว ข่าวเรื่องที่พิมพ์แวะไปหาพัดบ่อยขึ้น เริ่มไปถึงหูครอบครัวของแยม โดยเฉพาะแม่ของแยมที่รักและผูกพันกับพิมพ์มาก หนูไปช่วยพัดเก็บของเหรอจ๊ะ เสียงแม่แยมถามอย่างเรียบๆเมื่อโทรมาหา พิมพ์นิ่งไปชั่วอึดใจก่อนจะตอบ หนูไม่ได้ไปแค่เก็บของนะคะ หนูไปเยี่ยมเขา และเรากำลังพยายามใช้เวลาร่วมกัน ความเงียบเข้าครอบงำ แม่ของแยมไม่ได้พูดอะไรอยู่นาน จนกระทั่งมีเสียงถอนหายใจเบาๆดังขึ้น ถ้าแยมยังอยู่ แม่ก็ไม่รู้ว่าหล่อนจะคิดยังไงนะ แต่แม่รู้ว่าแยมรักพิมพ์มาก และแม่ก็รู้ว่าพัดก็ไม่เคยหัวเราะแบบนั้นอีกเลย หลังจากเสียแยมไป จนกระทั่งช่วงนี้ที่เขาเริ่มหัวเราะใหม่อีกครั้งได้ น้ำตาของพิมพ์ไหล ไม่ใช่เพราะความรู้สึกผิด แต่เพราะความรู้สึกขอบคุณ หลายเดือนผ่านไป ความสัมพันธ์ของพิมพ์และพัดไม่ได้หวือหวา พวกเขาไม่ได้รีบเรียกชื่อกันใหม่ ไม่ได้จัดงานประกาศอะไรให้ใครรู้ แต่พวกเขาใช้ชีวิตเหมือนคนที่รู้ว่า การได้อยู่เคียงข้างกันในทุกวันธรรมดา คือของขวัญล้ำค่าที่สุด พิมพ์กลับไปเรียนทำอาหารอีกครั้ง เธอเปิดคลาสเล็กๆ ในชุมชน สอนแม่บ้านทำพาสต้า พัดยังอยู่ดูแลสวนหลังบ้าน ปลูกสมุนไพรกับมะเขือเทศ ไว้ให้เธอใช้ทำซอส ในครัวเดิมที่เคยเป็นของแยม มันกลายเป็นพื้นที่ความทรงจำที่อบอุ่น ไม่ใช่เพราะลืมแยม แต่เพราะพวกเขายอมให้ความทรงจำอยู่ร่วมกับปัจจุบันอย่างสงบ คืนวันหนึ่งขณะที่ฝนตกพรำๆ พัดยืนพิงเคาน์เตอร์ มองพิมพ์กำลังปิดเตา เขาถามขึ้นเบาๆ ยังรู้สึกผิดอยู่ไหมเนี่ย พิมพ์หันมามองเขา สายตาไม่หลบ ไม่สั่น ไม่แล้วนะ เธอยิ้มบางๆ เพราะเรารักกันโดยไม่เคยทรยศใคร และถ้าแยมอยู่ตรงนี้ ฉันคิดว่าเธอคงจะบอกว่า ขอบใจที่ไม่ปล่อยให้เขาเหงา พิมพ์เดินเข้าไปใกล้กอดเขาไว้จากด้านหลัง และพูดเบาๆตรงแผ่นหลังของเขา เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าเธอไม่อยู่ แต่เพราะว่าเรายังอยู่ และเราจะอยู่ให้ดีที่สุด เพื่อเธอ และเพื่อตัวของเราเองด้วย แสงไฟในครัวยังคงเปิดอยู่ เสียงฝนตกเบาๆ และสองหัวใจก็ยังเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน